นนท์เดอะซีรีส์ ทั้งน่านน้ำและผืนฟ้าบริเวณนี้เป็นเขตที่นาคปกครอง แต่เขาลูกนั้นอยู่นอกเหนือขอบเขตของนาค เราต้องเดินเท้าไปอีกหลายวันกว่าจะถึง พวกข้าเคยพยายามไปมาแล้วแต่ก็ไปไม่ถึง มันอันตรายกว่าที่เองคิดไว้อีกนะ ถ้าตรงนี้เป็นเขตของนาค แล้วตรงนั้นเป็นเขตของใคร พญาครุฑ หลังจากได้ฟังเรื่องราวทุกอย่าง คืนนั้นนนท์ก็ทบทวนในสิ่งที่หมอพราหมณ์พูด ในขณะที่กำลังคิดหาทางช่วยอยู่นั้น เจ้านกเอี้ยงก็บินกลับมา หลังจากหายไปตลอดทั้งวัน ข้านึกว่าเองจะไม่กลับมาแล้ว
นั่นหน่อย นี่เจ้าอยากให้ข้าหายไปแบบไม่ต้องกลับมางั้นล่ะ
ข้าไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อยนี่เองเป็นอะไรของเอง
ที่ ข้าก็แค่ไม่อยากให้เจ้าเอาชีวิตไปเสี่ยงอีกเพราะเจ้าคือมนุษย์เพียงคนเดียวที่เป็นสหายข้า แต่สำหรับเจ้า ข้าก็คงเป็นแค่นกเอี้ยงที่น่ารำคาญเท่านั้นแหละมั้ง ไม่ได้น้อยใจเลยนะ
เพิ่งรู้ว่าเองก็น้อยใจเป็นด้วย
ข้าไม่ได้น้อยใจนะอืม
ข้ารู้ว่าเองเป็นห่วง เองกับข้าก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ ถึงเองจะน่ารำคาญแต่ข้าก็เห็นเองเป็นเพื่อนเหมือนกัน เจ้านกเอี้ยงน้ำตาคลอด้วยความซึ้ง เมื่อได้ยินว่านนท์ยอมรับตนเป็นเพื่อน แม้จุดเริ่มต้นของทั้งสองจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นัก และนนท์ก็ไม่คิดจะผูกมิตรด้วยแต่แรก แต่วันเวลาที่อยู่ด้วยกัน ก็ทำให้นนท์กับเจ้านกเอี้ยงกลายมาเป็นเพื่อนกันจนได้
แล้วเจ้าจะมาช่วยพวกชาวบ้านยังไง
นนท์เล่าสิ่งที่หมอพราหมณ์บอกให้เจ้านกเอี้ยงฟัง พอมันได้ยินอย่างนั้น ก็ทำท่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะนึกแผนการบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบบอกกับนนท์ว่า ตั้งแต่อดีต พญานาคนั้นไม่ถูกกับพญาครุฑ หากหลอกล่อให้นาคลุกล้ำเข้าไปในเขตของครุฑได้ เพียงเท่านี้ทั้งนาคและครุฑก็จะเข้าห้ำหั่นกันเอง นนท์คิดตามในสิ่งที่เจ้านกเอี้ยงพูด เพราะตอนแรก เขากะจะพาพวกหมอพราหมณ์เดินทางไปเอาแผ่นศิลาเพื่อกลับมาทำพิธีจัดการกับนาคที่หมู่บ้าน ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับหลายวัน หากเปลี่ยนเป็นไปทำพิธีใกล้บริเวณนั้น อาจสามารถทำตามแผนได้ และพวกชาวบ้านก็จะไม่เดือดร้อนด้วย รุ่งเช้า นนท์ได้เล่าแผนของตนให้หมอพราหมณ์และพรรคพวกฟัง ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยกับแผนการนี้ ไม่รอช้า หมอพราหมณ์รีบสั่งไอ้ผำ ให้ไปเกณฑ์ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านอีก สามสี่ คน เพื่อจะออกเดินทางในครั้งนี้ด้วย พวกเขามุ่งหน้าเข้าสู่ป่า ไปตามเส้นทางอันคดเขียว ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมราวกับฝนพร้อมจะตกลงมาตลอดเวลา ซึ่งยิ่งเข้ามาลึกขึ้นเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งพบเจออันตรายมากขึ้นเท่านั้น จนเมื่อผ่านไปหลายวัน ก็เกือบจะพ้นออกจากเขตของนาคแล้ว นนท์กวาดสายตามองอย่างระวังตัว เขารู้สึกได้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างแอบตามมาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ ทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าร้องก็ดังกระหึ่ม ก่อนที่อยู่ๆฝนห่าใหญ่จะตกลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย หาที่หลบกันก่อน นี่คงเป็นฤทธิ์ของพญานาค ที่เรียกฟ้าเรียกฝนมาขัดขวางพวกเรา ไม่รอช้า นนท์รีบพนมมือขึ้น สวดบริกรรมคาถาเพื่อสู้กล่าว ทำให้ฝนห่าใหญ่ที่ตกลงมาเมื่อครู่เริ่มเบาลง กลายเป็นเพียงสายฝนที่โปรยลงมาเท่านั้น ฉันว่าเราหยุดพักกันก่อนดีกว่าอีกเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ ภายใต้พื้นฟ้า ที่ฝนยังคงตกลงมาอยู่ไม่ขาด ทำให้บรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นลง ในขณะที่ไม่มีใครทันสังเกต ไอยอดลูกน้องคนหนึ่งของหมอพราหมณ์ ได้เดินปลีกตัวเข้ามาในป่า พลางมองรอบตัวอย่างระแวดระวัง พอเห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติ มันก็ถอดกางเกงลงเพื่อปลดทุกข์ เมื่อเสร็จกิจ ในขณะที่ไอยอดกำลังใส่กางเกงเพื่อเตรียมจะกลับไปรวมกับคนอื่นๆมันก็หันไปเห็นงูเห่าตัวหนึ่ง กำลังชูคอขู่ฟ่ออยู่ไม่ไกล เฮ้ยมาจากไหนวะ สิ้นคำ ไอยอดก็ก้มลงไปหยิบหินขึ้นมา ก่อนจะเขวี้ยงใส่งูเห่าตัวนั้น จนมันเลื้อยหนีไป ทุกคน เสียงไอ้ยอด สิ้นคำ ทุกคนก็รีบวิ่งไปตามเสียงทันที จนเมื่อมาถึง พวกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นร่างของไอ้ยอด ที่เหลือเพียงแค่ท่อนล่างครึ่งตัวเท่านั้น เสียงสวบซาบที่ดังอยู่รอบตัว ทำให้นนท์กับพรรคพวกรีบหันมองซ้ายขวา ซึ่งก็เห็นเพียงเกล็ดสีดำแวบเดียว กำลังเลื้อยวนอยู่รอบตัวของพวกเขาอย่างรวดเร็วนนท์รีบควักมีดอาคมออกมา พลางตั้งสมาธิเพื่อจับการเคลื่อนไหวของมัน จังหวะนั้นเอง งูสีดำทมิฬก็ได้โผล่ออกมา มันมุ่งหน้าเข้ามาทางนนท์หมายจะเอาชีวิต ก่อนที่นนท์จะใช้มีดอาคม แทงสวนไปที่ตัวมันจนมันร้องลั่น รีบเลื้อยหนีไปทันที หนีเร็ว นนท์หันไปบอกพวกหมอพราหมณ์ ในขณะที่ตัวเองก็พยายามกวาดสายตา มองหาว่างูตัวนั้นจะโผล่มาจากตรงไหนอีก
รีบหนีกันก่อนเถอะเจ้ามนุษย์
นนท์ตัดสินใจหันหลังวิ่งตามพวกหมอพราหมณ์ไปติดๆโดยที่เขา ก็ยังคงได้ยินเสียงของมัน ไล่ตามหลังมาอย่างไม่ลดละ เร็วเข้าจะพ้นเขตของนาคแล้ว เสียงหมอพราหมณ์ ทำให้ทุกคนเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น ซึ่งสิ่งที่ไล่ตามมาก็ใกล้ขึ้นทุกที จนเมื่อเห็นแสงรำไรที่ปลายทาง แรงเฮือกสุดท้ายทำให้พวกเขาวิ่งฝ่าป่าทึบจนมาโผล่ยังทุ่งกว้าง พ้นออกจากเขตแดนของพญานาคได้ในที่สุด นี่มันอะไรกันหมอ ข้าจะไปรู้หรือวะข้าก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ฉันว่าศิลาที่เราตามหาคงไม่มีแล้วแหละ แล้วพวกเราจะเอายังไงกันต่อ เอ็งเงียบก่อนข้ากำลังคิดอยู่